สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสุดหลอน จากกระทู้พันทิปท่านหนึ่ง โดยมีชื่อเรื่องว่า เรื่องสยองวิญญาณหลอน แขกไม่ได้รับเชิญ เรื่องมีอยู่ว่า คนเล่าเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบ เขาก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักมี2ชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่2 หลังห้องเราเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญ ร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ซอย 3 เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา 2 ทุ่ม ถึง 3 ทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปซอยที่ 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และเห่ามันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่ 18 ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ 19 เลย วันต่อมาอีก เราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีกเราปั่นซอยที่ 17 ในขณะที่ปั่นไปเราก็คิดว่าเป็นเหมือนกับอีก2ซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เสียงเห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ขึ้น ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง MSN ดังขึ้นเพื่อนเราทักมา บอกว่าให้เราเปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมและเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากละ เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกไปว่าเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ 5-7 คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องไปให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำพูดเสร็จ เราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้วเราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียวจริงๆ เพื่อนก็ถามย้ำว่าอีกอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆและเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ กล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำและเห็นเรากำลังไปเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทาเราไม่เชื่อที่เพื่อนพูดเพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐานส่งมาให้เราดูก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ซึ่งก็มีรูปให้เพื่อนๆได้ดูเอาเองด้วย ขอย้ำอีกครั้งไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอด้วยความที่อยากรู้เลยเอารูปให้ป้าดูป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้างบางคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย17อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหาเธอเธอทำได้แค่รอและตอนนั้นเธอก็ท้องวันหนึ่งแฟนเธอกลับมาเธอบอกเขาท้องแต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้งแต่เธอไม่ยอมแฟนของเธอเดินออกจากบ้านแล้วไปไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมดเหลือเธอคนเดียวเธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไรพอเพื่อนออกไปได้สักระยะเธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้นกว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับมาจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพของเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นานเธอเฮี้ยนมากหลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลังจนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปเมื่อ3 เดือนก่อนหน้าเราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานวันนั้นเป็นวันหยุดยาวครูที่หอกลับบ้านกันหมดเหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะประมาณ 5 โมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ เสียงดังมากมันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมากแต่ก็ทำได้ไม่เป็นสนใจอะไร หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้องน้ำเดินไปเดินมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้บอกหวยด้วยเข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโหไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป คืนนั้นทำให้เราฝันว่าฝันเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียง ที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่เราตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้องมาสักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องแล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิง ผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่หรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยใบ้หวยมา2ตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า โทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะ ซื้อแค่5 บาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่าถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาว เรายังไม่อยากกลับ พอเรากลับไปทำงานที่โรงเรียน พี่ที่โรงเรียนทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆ หน้าหมองจัง โดนของมาหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่ง เราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับ พอกลับไปถึงบ้าน ยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่า โยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไป มองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่า ที่ตามมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่าและเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหม เราตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอกที่เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายใน3วันไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์7วัดภายในวันเดียว ต้องได้7วัด และต้องทำภายใน3วันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามา ตากับยายพาไปรดน้ำมนต์7วัด หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย เรากลับไปทำงานและอยู่ที่ห้องนั้นจนครบ6เดือน แล้วเราก็ย้ายไปทำงานกับเพื่อนที่กทม เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้แต่งขึ้นมา